เพราะงานดี งานดีคุณภาพดีนะความคิดก็ดีเทคนิคก็ดี ความสมบูรณ์แบบแต่ละคน มีความแตกต่าง คนละ character น่าสนใจครับ มุมมองหรือทิศทางในการทำงานแล้วก็การแสดงงานหลายชิ้นมีคุณภาพ เพียงแต่ว่า บางทีคำพูดอาจจะทำให้งานเราเสียเลยก็แนะนำนะครับพอเราสร้างสรรค์งานเสร็จ เรามาดู ว่างานเรา มันออกมา ตามที่เราต้องการหรือเปล่าได้แค่ไหนคุณเป็น artist แล้ว คุณต้องดูสิ่งที่เห็นก็พูดแค่นั้นพอ กรรมการหรือผู้ชมเขามีจินตนาการ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้เขา มีความมุมานะเข้มแข็ง แล้วก็สร้างสรรค์ มุ่งมั่นใน character ที่ตัวเองชอบแล้วก็เป็นเอกฉันท์รางวัลยอดเยี่ยมงานเขา มีกำลังก็มีความโดดเด่นด้วยการใช้ เทคนิคใช้เครื่องจักร เข้ามาทำให้ตัวงานเขามีการเคลื่อนไหว และรูปทรงเขาก็น่าสนใจนะครับเขาคิดถึงเรื่องอวกาศเป็นเหมือนกระสวยอวกาศมีการเคลื่อนไหว ก็ดูสนุกดี ก็เห็นสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นๆผลงานจะสมบูรณ์แบบขึ้น อีกอันหนึ่งก็คือ ในประติมากรรมสิ่งสำคัญคือเรื่องแสงเงา เขาเป็นฟอร์มง่ายๆ background เขาต้องสะอาด clean ขาว นะฟอร์มก็ถึงจะเด่นชัดความรู้สึกถึงจะชัดเจนขึ้นมาเพื่อให้คนได้คิด ได้จินตนาการนะครับ สรุปนะครับกรรมการ เห็นเป็นเอกฉันท์ ให้รางวัลประติมากรรม ลูกนิมิตอวกาศ 3022 ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในปีนี้ครับ